นี่ผมเปิดด้วยลูกเล่นที่พี่ชอบเล่นประจำเลยนะหัวหน้า
เหรอ
แบบ แพนขึ้นมาจากข้างบน แล้วก็แพนลงมาข้างล่าง
<chuckles> ก็
เหตุผลที่มันมาจากอะไรครับ
มันมาจากการเล่าเรื่องไงเหมือนแบบว่า ตอนมามันแบบว่าแช่ไว้นิ่งๆก็เนี่ยมันแบบว่า
อ๋อ
เฮ้ยเราเดินทางมาจากตรงนี้มาตรงนี้อ่า
อ๋อ ก็คือมาจากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเอ้ยเล่ามาแล้วไง
อ๋อ
มันเป็นภาพเปิดไง
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ถ่าย หัวหน้ามาเยือนเหรอครับ
ครับผม
<chuckles>
นี่ยังยังชอบชื่อนี้ใช่ไหมฮะเออใช้ชื่อนี้จริงๆแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ
<laughs> นี่อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เหรอวันนี้เรามาส่งนักกีฬาชายทีมชาติ
ครับ
ไปแข่งชิงแชมป์เอเชียถูกไหมถูกต้องไหม
ใช่โอ้ยถูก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 
ข้อมูลแน่นนะโอเค
อ่ะแต่มันตกนิดนึง
ฮะ
ต้องว่า พี พี ที วี ชิงแชมป์เอเชีย
อ๋อโหโหอย่างนี้สปอนเซอร์เข้าตายเลย
เออเออใช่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 ที่อิหร่านนะครับ
พีพีทีวีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านนะกี่วัน
ครับผม อ่าสิบเก้าถึงยี่สิบหกครับ
เฮ้ยเราไปเจอใครบ้าง
โอ้ยดูดิคำถามนี่สุดยอดมาก มีญี่ปุ่นแล้วก็อุซเบกิสถานครับผม
อ่า
มีสองทีมนี้ครับ
สองทีมเองเหรอกลุ่มเรามีสอง
สายเรามีสามทีม
อ่าญี่ปุ่นเราคงจะหนักอุซเบย์ก็ไปลุ้นได้อยู่
โอ้ยญี่ปุ่นก็สบาย
ไม่สบายเหรอ
สบาย
โอ้ของกินซูชิ
เราระดับแชมป์เอ บี ซี Challenge นะฮะ
ก็เกิดขึ้นได้
เออ
เอออะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
นะ
นักกีฬาเขาเดินทางกันครับ
ครับครับ อืมชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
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 ชื่อสกายเว้ยชื่อสกายครับ
<laughs> เขินเขินเขิน
ชื่อสกายครับ
เออ
สกายครับ เดี๋ยวมองกล้องก่อน
<laughs> ใครนะใครนะนักกีฬาอิหร่าน อ๋อโอ้นี่เป็นคนอิหร่านใช่ไหม อะไรวะ นักกีฬาอิหร่านนักกีฬาอิหร่าน
สลามอะลัยกุมสลาม
สวัสดีครับโค้ชโชคดีครับ ไม่มีตังค์ครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ พี่ฮัมครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปสแกนมาตัวไม่ได้วีซ่า